ขึ้นมากขึ้นและเพิ่มขึ้น ผมอยากจะถาม สักคำถามหนึ่งกลับไปว่า เคยมีใครจำความสุขได้ เท่ากับจำความทุกข์ได้ไหม บางทีคุณทุกข์แค่หนเดียว แต่คุณพูดทั้งตลอดชีวิต แต่สิ่งที่เคยทำความสุขให้กับคุณ คุณไม่เคยจำเลย ตัวอย่างง่ายๆแม่ไม่เคยจำเลยว่าลูกเคยสร้างความทุกข์อะไร แม่คิดอย่างเดียวว่าลูกให้ความสุขกับแม่ตลอด แต่เราล่ะ มองย้อนกลับออกไปนะวันหนึ่ง คุณแม่ไม่ให้ออกไปนอกบ้าน หรือตีละสักเพียเดียว เราจะจำแล้วก็จะต่อว่าคุณแม่อยู่ตลอดชีวิต ว่าวันนั้นนะแม่ตีไงวันนั้นนะแม่จะไม่ให้ออก แต่ความสุขทั้งชีวิตที่แม่ให้ ผมอยากจะถามว่า ใครเคยจำได้ไหมหรือคิดว่าเป็นหน้าที่แล้วมันก็ชาชินซะเหลือเกินว่าแม่ต้องทำให้ ถ้า